นะครับ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนะครับ แนะนำเลยเรื่องนี้ คือสวนปาล์มเนี่ยถ้าเราทำเองทำเรื่อยๆนะครับ เราเป็นเจ้าของเองไม่ต้องไปรับจ้างใครเนี่ยนะครับ มันทำให้สุขภาพดี นะเพราะว่าเราทำได้เหนื่อยเราก็หยุดนะครับ ที่สำคัญคือรอบที่แล้วผมลองแทงปาล์มดูนะครับ14 ไร่เนี่ยแล้วลองจับด้วยนาฬิกานะครับกามินเดี๋ยวนี้นะครับ พบว่า วันหนึ่งเนี่ยเราแทงปาล์มอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ หัวใจเราเนี่ยเต้นอยู่ที่โซน 3 นะเพื่อนๆ โซน 3 เนี่ยใครที่ออกกำลังกายจะรู้ดีว่ามันคือโซนเผาไขมันเลยนะ มันจะเผาไขมันใต้ผิวหนังได้ดีมากนะโซน 3 นะครับ เพราะฉะนั้น ใคร ที่มีสวนปาล์มนะครับ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับ แนะนำว่าการออกกำลังกายด้วยการทำสวนเนี่ยนะครับคือไม่ใช่ทำเอาเป็นเอาตายนะ คือเราออกกำลังกายแล้วก็ทำไปด้วยนะครับทำตามอารมณ์ นะครับ วันละชั่วโมงเนี่ยสุขภาพเปลี่ยนเลยนะครับ สุขภาพดีขึ้นมาก นะครับอันนี้ผมรู้ตัวเลยว่าคือไขมันใต้ผิวหนังมันน้อยลงจริงๆนะเพราะมัน burn นะครับ มันเป็นช่วง burn นะครับ แต่มันเมื่อยตัวเหมือนกันนะเราแทงปาล์มนะครับ แต่ก็ถามว่า ได้สุขภาพไหมบอกเลยว่าดีนะครับ ดีกว่านั่งทำงานหน้าคอมนะครับ ปกติผมเป็นฟรีแลนซ์นะครับทำงานหน้าคอม นะครับ แต่พอมา เดือนหนึ่งเราแทง3 ครั้งนะครับ รู้เลยว่าช่วงแทงปาล์มเนี่ยครั้งละ3 วันเนี่ยนะครับ ร่างกายเราดีมาก ร่างกายดีขึ้นนะ เปรียบเสมือนกับการออกกำลังกายแหละ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับ เพื่อนๆก็ลองดูครับ มาทำสวนแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยสุขภาพดีนะครับ ลองดูครับ